เสียงลมอ่อนพัดผ่านหน้าต่างกระจกของห้องพักเล็กๆในคืนที่เงียบสนิท กลิ่นฝนที่เพิ่งซาไปยังลอยค้างอยู่ในอากาศ และในความเงียบนั้น มีเสียงถอนหายใจเบาๆของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่กำลังมองออกไปยังถนนเปียกชื้นของกรุงเทพ เขาชื่อว่าฮาเมด นักศึกษาหนุ่มจากตะวันออกกลาง ที่ตั้งใจจะแวะมาเที่ยวเมืองไทยเพียงไม่กี่วัน ก่อนจะเดินทางต่อไปยังประเทศอื่น ทว่า คืนแรกที่เขาอยู่ที่นี่ กลับทำให้เขารู้สึกบางอย่าง ที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า เมืองที่เขามองว่าเป็นแค่ทางผ่าน จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของเขา ฮาเมดจดบันทึกลงในสมุดเล่มเล็ก ลายมือเรียบแต่สั่นเล็กน้อย ราวกับกำลังไม่แน่ใจว่าตัวเองกำลังเริ่มต้นการเดินทางแบบไหนกันแน่ เขาเขียนเพียงประโยคเดียว ประเทศไทยไม่เหมือนที่ฉันคิด ก่อนเขาจะวางปากกา และหลับตา ปล่อยให้ความคิดของตนไหลย้อนกลับไปยังตอนบ่ายวันนั้น บ่ายที่อากาศร้อนจัด จนไอน้ำลอยระยิบเหนือพื้นถนน เขาลากกระเป๋ามาที่ตรอกแคบๆใกล้ตลาด เสื้อเชิ้ตสีอ่อนแผ่วปลิวตามแรงลม กลิ่นอาหารทอดลอยแรงจนทำให้ท้องเขาร้องเสียงดัง ผู้คนเอ่ยทักทายกันด้วยรอยยิ้ม แม้จะพูดคนละภาษา แต่เขากลับรู้สึกว่าอากาศตรงนี้อบอุ่นแปลกๆ แต่แล้ว เพียงเสี้ยววินาที เสียงกรีดของผู้หญิงคนหนึ่งก็ทำให้เขาหยุดเดิน ฮาเมดหันไปทันที เห็นหญิงชราตัวเล็กๆทรุดลงกับพื้น ถุงของใช้ในมือหล่นกระจาย และผู้คนต่างมองด้วยความตกใจ หัวใจเขาเต้นแรง แม้เขาจะไม่รู้ว่าควรเข้าไปช่วยแบบไหน แต่ขากลับวิ่งไปก่อนที่สมองจะสั่ง เขาเข้าไปประคองหญิงชราพยายามพูดให้เธอรู้ว่าเขาอยากช่วย แม้จะพูดภาษาไทยไม่คล่อง แต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความห่วงใย จนหญิงชราผู้นั้นยื่นมือมาจับมือเขาไว้แน่น เหมือนต้องการบอกว่า ขอบใจนะลูก ไม่นานนัก หญิงวัยกลางคนที่เป็นลูกสาวของหญิงชรา รีบวิ่งมาด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล แต่เมื่อเห็นแม่ของตัวเองปลอดภัย เธอจึงเงยหน้าขึ้นมา สบตากับฮาเมด ก่อนจะยกมือไหว้อย่างนอบน้อม จนเขาตกใจเพราะไม่คุ้นกับธรรมเนียมนี้ เขารีบยิ้มเก้อเก้อและไหว้ตอบแบบไม่ค่อยถูกท่า จนหญิงคนนั้นหัวเราะเบาๆ บรรยากาศที่ตึงเครียดเมื่อครู่ คลายหายไปอย่างน่าแปลกใจ และนั่น คือครั้งแรกที่ฮาเมดรู้สึกว่า เมืองนี้ ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นที่ที่มีหัวใจของผู้คนจริงๆ เขาช่วยเก็บของให้ทั้งคู่ เดินตามไปส่งให้ถึงหน้าบ้าน และนั่นทำให้เขาได้พบ สิ่งที่ทำให้เขาอยากหยุดมากกว่าที่เคยคิดไว้ บ้านหลังเล็กๆที่อบอุ่น กลิ่นข้าวสวยหอมที่เพิ่งเปิดหม้อ เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กตัวเล็กที่เปิดประตูมาโผล่หน้าออกมาดู ภาพทั้งหมด ทำให้เขารู้สึกเหมือนย้อนกลับไปยังวันที่เขายังอยู่บ้านเกิด วันที่ทุกอย่างเรียบง่าย และอบอุ่น หญิงชราหันมายิ้ม เชิญเขาเข้าไปดื่มน้ำ แค่เพียงแก้วเดียวก็พอให้คลายร้อน แต่สำหรับเขา มันกลับรู้สึกเหมือนเป็นคำเชิญที่เปิดประตูอีกโลกหนึ่ง โลกที่เขาไม่คิดว่าจะพบในประเทศที่เขามองว่าเป็นแค่จุดแวะพัก เขานั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆ พื้นบ้านเย็นสบายเพราะเพิ่งราดน้ำถูเมื่อเช้า ลมจากพัดลมเพดานหมุนช้าๆ ส่งเสียงหึ่งแผ่วเบา เสียงที่ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด หญิงชราเล่าเรื่องต่างๆด้วยภาษาไทยช้าๆ ลูกสาวช่วยแปลบ้างเป็นครั้งคราว แต่สิ่งที่สื่อได้ดีที่สุด กลับไม่ใช่คำพูด แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ฮาเมดจิบแก้วน้ำเย็น แต่ในอกกลับรู้สึกร้อน เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้ในประเทศอื่น ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนในบ้าน ทั้งที่เพิ่งเจอกันไม่ถึงชั่วโมง เขาหลับตาหายใจลึก แล้วก็คิดว่า บางทีทริปที่เขาตั้งใจจะทำให้สั้นที่สุด อาจจะกำลังเริ่มต้นในแบบที่เขาไม่เคยคาดคิดเลยก็ได้ และทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นนอกบ้าน เสียงที่ทำให้หญิงชราหยุดพูด ลูกสาวหยุดยิ้ม และฮาเมดรู้สึกถึงอากาศที่เย็นวูบลงอย่างรวดเร็ว เหมือนโลกภายนอกกำลังบอกว่า บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เสียงนั้น เป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ช้า แผ่ว แต่ก้องสะท้อนในหู ราวกับเป็นสัญญาณของเหตุการณ์ที่เขาไม่อาจคาดเดาได้เลย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดขึ้น เหมือนเสียงโลหะบางอย่างกระทบกันอย่างแผ่วเบา ก่อนจะตามมาด้วยเสียงลากช้าๆบนพื้นซีเมนต์นอกรั้วบ้าน ฮาเมดขมวดคิ้ว สายตาของเขาหันไปทางประตูไม้ ในขณะที่หญิงชราและลูกสาวสบตากันด้วยสีหน้าที่เหมือนมีความหมายบางอย่าง สีหน้าที่บอกว่า พวกเธอรู้ว่าเสียงนี้คืออะไร แต่ไม่อยากพูดออกมา ลมข้างนอกหยุดนิ่ง เหมือนอากาศกำลังตั้งใจฟังเสียงเดียวกันกับทุกคนในบ้าน ฮาเมดกลืนน้ำลาย แรงสั่นของโต๊ะไม้เก่าๆทำให้เขารู้ว่าเสียงมันใกล้เข้ามาอีก หญิงชราลุกขึ้นช้าๆ มือจับไม้เท้าพยุงตัว ก่อนจะมองออกไปที่หน้าต่าง เธอหลุบตาลง เหมือนกำลังย้อนกลับไประลึกถึงเรื่องบางอย่างในอดีต ลูกสาวเข้าไปจับแขนแม่ และพูดด้วยน้ำเสียงเบาราบเรียบ แต่น้ำเสียงนั้นสั่น สั่นชนิดที่ทำให้ฮาเมดรู้ทันทีว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แม่ไม่ต้องออกไปนะ ฮาเมดหันไป เห็นมือของหญิงชรากำไม้เท้าไว้แน่นจนข้อขาว เธอหายใจลึก แล้วพูดประโยคสั้นๆที่ทำให้เขาหนาววาบทั้งร่าง เขากลับมาอีกครั้ง เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้นอีก คราวนี้ดังพอที่จะสะท้อนเข้ามาในห้อง ดังพอที่จะทำให้ฮาเมดรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแรง ราวกับมีเงาของบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวอยู่หลังรั้ว เขาไม่เข้าใจ แต่ลางสังหรณ์ของเขากำลังตะโกนเตือนว่า บางสิ่งกำลังก้าวเข้ามาในชีวิตของเขา และจะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ลมหายใจของหญิงชราสะดุด และเธอก็พูดช้าๆ ราวกับต้องการให้ฮาเมดตั้งใจฟังทุกคำ ตั้งแต่บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้น มีบางอย่างติดอยู่ที่นี่ และมันไม่เคยยอมไปไหน ฮาเมดตัวแข็ง เขามองรอบห้อง รู้สึกว่ามุมต่างๆของบ้านเริ่มมืดลง แม้พัดลมเพดานยังหมุนอยู่ แต่เขากลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น เย็นขึ้น และใกล้ตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ ลูกสาวส่ายหน้า เหมือนไม่อยากให้แม่พูดต่อ แต่หญิงชรากลับยิ้มจางๆ ยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนและเศร้า อย่าเพิ่งกลัวนะลูก มันไม่ได้ทำร้ายใคร มันแค่ มองหาใครสักคนมาตลอดหลายปี ฮาเมดพยายามตั้งสติ เขาไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือไม่ แต่ความรู้สึกมันบอกว่า ทุกอย่างที่หญิงชราพูดกำลังจะเชื่อมโยงกับเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสียงข้างนอกเงียบไปพักหนึ่ง เงียบจนได้ยินเสียงหายใจของแต่ละคนในบ้าน เงียบจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว และทันใดนั้นเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้นหนึ่งครั้ง ไม่แรง ไม่เบา แต่เป็นเสียงที่ชัดเจนจนทำให้หัวใจของฮาเมดหยุดเต้นไปวินาทีหนึ่ง ลูกสาวสะดุ้ง หญิงชราหลับตา เหมือนกำลังรอให้เสียงนั้นดังขึ้นอีก และมันก็ดังจริงๆ หนึ่งครั้ง สองครั้ง ช้า เรียบ เหมือนผู้เคาะไม่มีความรีบร้อน เหมือนต้องการให้คนในบ้านเปิดประตูด้วยตัวเอง ฮาเมดกลืนน้ำลาย ฝ่ามือเริ่มเย็น แต่เขากลับรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง แรงดึงที่บอกให้เขาเดินไปยังประตูนั้น หญิงชราเอื้อมมือมาจับแขนเขาไว้ นิ้วนั้นสั่นเบาๆ แต่จับแน่นจนเขารู้สึกถึงความกลัวที่ซ่อนอยู่ เธอพูดเบาๆ แต่ชัดเจนทุกคำ อย่าเปิด ไม่ว่าใครจะอยู่ข้างนอกก็ตาม ฮาเมดพยักหน้า แต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถาม ว่าข้างนอกนั้น คือใคร หรือ คืออะไร เสียงเคาะเงียบไปอีกครั้ง และความเงียบครั้งนี้ กลับน่ากลัวกว่าเสียงเคาะเสียอีก จนกระทั่ง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น เดินวนรอบบ้าน ช้าๆ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนบางสิ่งกำลังสำรวจ และรอคอย ฮาเมดสูดลมหายใจ และจู่ๆความรู้สึกหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจ ราวกับเขาเคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อน ไม่ใช่ในเมืองไทย แต่ในเหตุการณ์หนึ่งที่บ้านเกิด เหตุการณ์ที่เขาไม่อยากจำ เหตุการณ์ที่เขาอยากหนีจากมันมาตลอดหลายปี หัวใจเขาเต้นแรง มือสั่น และในตอนนั้นเอง หญิงชราก้มลง หยิบกล่องไม้เก่าๆใต้โต๊ะขึ้นมา กล่องที่มีรอยขีดและฝุ่นจับเต็ม เธอเปิดกล่องช้าๆ และสิ่งที่อยู่ข้างในทำให้ฮาเมดตาเบิกกว้าง มันคือสิ่งของหนึ่ง ที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ ไม่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้ และยิ่งไม่น่าจะมาอยู่ในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำ หญิงชราผลักกล่องเข้าหาเขา ก่อนพูดประโยคที่ทำให้เลือดในตัวเขาเย็นเฉียบ สิ่งที่อยู่นอกบ้าน มันมาตามหาเจ้าของของสิ่งนี้ และฮาเมดก็รู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่โชคชะตาธรรมดา แต่มันคือบางอย่างที่ติดตามเขามาไกลกว่าที่เขาเคยคิด มือของฮาเมดสั่นเล็กน้อย เมื่อเขามองสิ่งที่อยู่ในกล่องไม้เก่าๆตรงหน้า แสงไฟสีส้มอ่อนจากหลอดไส้เหนือศีรษะ สะท้อนลงบนวัตถุชิ้นนั้น จนเกิดเงาที่ดูประหลาดราวกับกำลังเคลื่อนไหวเอง มันเป็นสร้อยโลหะสีหม่น มีลวดลายวนซ้อนกันคล้ายสัญลักษณ์โบราณ ดูเก่าแก่จนผิวโลหะสึกจนเป็นเส้น และตรงกลางของสร้อย มีหินสีเข้มเม็ดเล็กๆที่สะท้อนแสงริบหรี่เหมือนตากำลังมองกลับมา ฮาเมดมองนิ่ง รู้สึกได้ทันทีว่ามันไม่ใช่ของธรรมดา ไม่ใช่ของสำหรับตกแต่ง และไม่ใช่ของที่ผู้หญิงไทยบ้านเล็กๆแบบนี้จะมีไว้โดยบังเอิญ หญิงชรามองเขา สายตานั้นนิ่ง ลึก และเหมือนรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับเขา แม้เธอจะเพิ่งเจอกันไม่กี่ชั่วโมง ลูกสาวยืนข้างหลังแม่ มองสร้อยคอนั้นด้วยสีหน้ากังวล คล้ายอยากจะเอามันไปทิ้งให้ไกลที่สุด แต่กลับทำไม่ได้ ฮาเหม็ดสูดหายใจเข้าลึก ปลายนิ้วเอื้อมเข้าไปใกล้สร้อย แต่ยังไม่กล้าสัมผัส เพราะเพียงแค่เข้าใกล้ เขากลับรู้สึกเหมือนอากาศเย็นลง และมีบางอย่างบีบรัดท้องอกอย่างบอกไม่ถูก หญิงชราพูดขึ้น เสียงของเธอนุ่ม แต่หนักแน่น